ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกเซิร์ฟประมาณสองสามเซิร์ฟพอแล้ว แจกทั้ง อืม ผมจะแจกเซิร์ฟไหนดีอะ เอาเซิร์ฟไหนก่อนตั้งนึง ทำตามเลยนะครับผม S G แปดหกจุด L B S G จุด net พอร์ตอะไรก็ได้ครับผม อันนี้ก็อะไรก็ได้เฮ้ยพอร์ตพอร์ตอันนี้ห้ามเปลี่ยนเลยนะครับผม <coughs> เข้าไปเลย อาจจะบอกให้ register ครับมันบอกว่า ลงไปกดดิกดได้ไหมป้าย จึกเฮ้ยได้นี่ผมมาเล่นเกมกันให้ดูกันเลยนะครับผม อืมเดินได้ อ้าวไม่ได้เหรอ อีกกี่นาทีสองนาทีนะ งั้นผมจะระหว่างที่รอเรามาเต้นกันดีกว่า นี่ อ๋อดูด้านหลังหน่อย อืมไอเด็กเมฆเด็กโอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ พอละ โอเคตอนนี้ใกล้เริ่มแล้วครับผมอีกสามสิบวิ อะไรวะเราอะเฮ้ย
อ๋อหนึ่ง โย่ฉันต้องมาถึงก่อนใครเป็นคนแรกโอ้โหโอ้โหเอาของเอาของ อือหืออือหือดาบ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 ธนูก็ได้เว้ย สเต็กเอามา โหได้มาแล้ว อืม ตรงปะ เราจะเล่นเกมเอาชีวิตรอดก่อนนะครับผม รอให้กล่องค้ามา refill ก่อน ถึงจะกลับมา เฮ้ยนึกไอ้กบครับ กล่องกล่องกล่องซ้ายกล่องกล่องกล่องขวากล่อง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  ลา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  สองหยิบมา เออกางเกงมา นี่ครบชุดแล้วถือนี่ไปต่อสู้รบเอา คนมันกากอะไม่มีของ เดินไป กล่องครับ refill เมื่อไหร่วิ่งเลย ลองไม่โดนใครตีเลือดเลยไม่ลดโอ้โหติดติดโอ้โหชักกระตุกกันเว้ยเนี่ยเมื่อกี้ <coughs> มีประตูบ้านไหมเนี่ยบ้านเนี้ย ยังไง ประตูบ้าน เดดเมทอะไรแล้ว คนมาคนมาคนมา ห้ามให้มันเห็นเด็ดขาด มันจุดไฟ เก็บ เยี่ยม พาไฟเป็นไง ดักรอตรงนี้ถ้าจะไม่ดี ต้องหาทางอื่นบ้าง นะ เก็บมาเถอะ เป็นไงขวานเจ๋งปะล่ะ อะไรวะ เออ เอาเอา มันถอดออกทำไมอะ ธนูไม่มีหายไปไหนก็ไม่รู้ น่าจะรีฟิลได้แล้วมั้ง น่าจะใช่เฮ้ยกล่อง สองกล่อง กล่องจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ รอฉันหน่อยนะจ๊ะ มีคนโคตรสวยเลยอ่ะฮะ แกนี้ฉันไม่พ้นหรอกนี่แน่ อีกแล้ว ดีกว่าไม่ได้ เก็บของเล็กๆไว้ ช่างทางนู้น ไปที่กล่องนู่นดีกว่า นี่ขึ้นมา นั่นไง กล่อง refill แล้ว อุ้ย เปิด ได้ธนูมาแล้ว ไม่มี refill แล้วก็ต้องกลับดิทั้งกลับอยู่ไหนอะ ช่างเหอะ เอาของที่หาเจอก่อนก็ได้ปะ อ๋อ ในที่สุดเราก็บรรลุผลจนได้ ได้ stone sword มาครับ กล่องอีกแล้ว สบายแหละทีนี้ ใครอยากเข้ามาเข้ามาเลย โอ้โห ยิ่งหนักกว่าเดิมมึงอะ เฮ้ยลำพายเป็นกากกว่าเดิมนะครับ เจ๋งกว่าเดิมอีก ใครอยากเข้ามาเข้ามาเลย กล่องอยู่ไหนหมดแล้วอ่ะ มีแค่นี้เหรอ หาทางกลับดีกว่า อ่าหนีไม่พ้นหรอก เอาหมดอะเนื้อ นี่หนีไม่พ้นเหมือนกัน ดาบได้แล้ว เก็บอีกดีกว่า เดี๋ยวมีคนมาเก็บ อืม อืม เอาของให้ได้ นี่ในที่สุดแล้วก็บรรลุผล เราเป็นชุดเหล็กเต็มตัว คนเหล็กกับผมมาแล้ว สเต็กด้วย แครอทด้วย เอามาให้หมด เอาพวกอาหารเสริมต่างๆมา วางไว้ เผื่อจะได้กิน เก็บของที่ไม่จำเป็น ไอ้เหล็กๆเนี่ยอย่าเก็บเด็ดขาดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมีคนมาเอา ต้องการกล่องครับ แหลกยา ยา โอ้โห อุตส่าห์ได้ของเทพแล้ว โอเค งั้นก็จบกันไปเลยนะครับผม สวัสดีครับ